วันนี้ตรงกับวันที่ 16 กันยายนปี 2567 กับช่วงเช้าๆบรรยากาศที่สดชื่นแจ่มใสเย็นสบาย แล้วก็มีแต่ความภาคภูมิใจประทับใจ ในเรื่องของการทำบุญสุนทาน ในสถานที่แห่งนี้นี่คือสำนักสงฆ์ วัดห้วยยางตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้พวกเราทุกคนและชาวบ้าน บอกตรงๆว่า พวกเราถูกตราประทับ ไปในหัวใจหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นญาลิตญาตุโยมล้อมญาติโยมทุกคนผู้ใหญ่อบต.อสม.เหมือนกับมีตรามาประทับที่หัวใจ ชื่อว่า โยมต๋อง นะโยมต๋องได้เข้ามาสู่ใน หัวใจของพวกเราทุกคน พวกเราจำได้ชัดเจนเลยว่าโยมต๋องนี่ได้มาร่วมสร้างเมรุ 30,000 บาทแล้วก็มาร่วม เรื่องการถวายน้ำก็คือปั๊มน้ำนี่แหละที่จะได้ใช้น้ำให้กับทางวัด แล้วเมื่อวานนี้ก็ได้แลเห็นว่าความตั้งใจของคุณโยมต๋องนี่ก็ได้เป็นเจ้าภาพอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็เป็นเจ้าภาพอาหารเครื่องดื่มแล้วก็เติมแก๊สให้กับทางวัดซึ่งเผื่อว่าช่วงเพลก็จะได้อุ่นอาหารกับข้าว นะแต่ว่าในช่วงพรรษาเขาก็จะมีเวรกันนะโยมรอบเนาะโยมย่าเนาะนะเวรนี่ก็คือหมายความว่าวันนี้บ้านคนนี้วันนี้บ้านคนนี้นะวันนี้เป็นของยาตุเนาะ เป็นคุ้มๆมานะแต่นี้ก็บางทีก็ บางวันท่านอยากจะอุ่นอาหารก็ต้องใช้แก๊สหรือว่ามีงานต่างๆนะโยม แม่ครัวเขาก็จะมาใช้แก๊สนะอย่างเมื่อวานนี้ก็โอ้มีผัดหมี่โคราชเนาะโยมยายเนาะมีส้มตำมีอาหารการกินนะโดยสรุปแล้วเมื่อวานนี้ที่โยมแม่ตองได้ทำบุญทั้งเป็นอุปกรณ์ ท่อ PVC แล้วก็หลอดไฟถวายหลวงพ่อแล้วก็ค่าอาหารค่าเครื่องดื่มให้กับญาติโยมที่มาทำบุญกันนี่คือทุกคนนี่อิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจยอด ทั้งไรโยมรอบ
7,175
จำแม่นเลย
175
7,175 บาททีนี้เมื่อคืนอาตมาภาพได้คุยกับโยมแม่ต๋อง แม่ต๋องบอกว่าท่านมาหาเดี๋ยวแม่จะโอนไปเลยเด้อ แม่ต๋องนี่คนโคราชยาย เดี๋ยวแม่จะโอนไปเลยเด้อ 10,000โอ้แม่ ค่าใช้จ่ายมัน 7,000 เองแม่โอนมาทำไมตั้ง 10,000 แม่อยากจะทำบุญคือตั้งใจอย่างนี้แม่อยากจะตั้งใจว่า ท่านมหาจะได้ซื้อน้ำยาล้างจานซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำห้องสุขาทีนี้อาตมาก็เลยคุยกับโยมแม่ไปพอสมควรพอมาตอนเช้านี่โยมแม่ต๋อง ก็มานั่งตรึกตรองนั่งคิดกันเสร็จแล้วก็ปรึกษาญาติโยมนะทางวัดเรา นะวัดเราก็ ทำยังไงเนาะท่านมหา ท่านทางพระสงฆ์ท่านก็มีถังสงน้ำถังเล็กๆนะมีถังเล็กๆโยมแม่ต๋องถังเล็กขนาดนี้เลย เราก้มแล้วก็ตักสงน้ำกันคือทั้งตักสงน้ำทั้ง ใช้ในการ ทำความสะอาดนะล้างก้นล้างอะไรเวลาญาติโยมปวดหนักเนี่ยปวดเบา ก็เป็นถังเล็กทีนี้ก็เลยว่าเอ้ยเราน่าจะซื้อถังโยมแม่ต๋องจะว่ายังไงเนาะเพราะว่าเหลือ 2,000 บาทในเรื่องของการล้างห้องน้ำห้องสุขาโดยแค่ว่ากันทีนี้อาตมาก็เลยตั้งใจแม่ต๋องอาตมาบอกตรงๆเด้อ ปั๊ม ที่อาตมาภาพไปติดตั้งไว้ ถึงเวลาพระนี่ หลวงพ่อ แกเดินไปเสียบไฟ พอไปเสียบไฟปั๊บน้ำก็ปั๊มขึ้นพอปั๊มขึ้นปั๊บทีนี้บางวันไปเสียบไฟก็ช็อตบางวันไปเสียบบางทีไฟก็ดูดบางทีช่วงหน้าฝนไปเสียบปั๊บก็ต้องระวัง ทีนี้ก็เลยคุยกันตกผนึกปรึกษากันว่าเอ๊ะเองเอาแบบไหนดีก็เลยว่าเห็นบ้านโยมรอบนี่เขาใช้เป็นอัตโนมัติเนาะเปิดก๊อกปั๊บไหลปั๊บเลยโยมแม่ไม่ต้องไปเสียบไฟ ก็เลยว่าเอ้าอย่างนั้นเราเอาอย่างนี้เถอะไปเรา ซื้อเครื่อง นี่เครื่อง ปั๊มน้ำอัตโนมัติโดยที่ว่าพระสงฆ์ไม่ต้องไปเสียบ ไม่ต้องไปเสียบเลยไม่ต้องไปเสียบปลั๊กไฟเลย นายโยมแม่ต๋องคงไม่ว่าอะไรเนาะเพราะว่าอาตมาภาพได้ไปซื้อนี่ทั้งหมด 2,750 บาท 2,750 บาทแม่ต๋องเนาะอย่างนั้นก็ ถังนี้เขาขายอันละ650 บาทเขาถวายลดให้กับทางวัดเป็น600 บาทนี่เฉพาะถังนี้เท่าไหร่โยมล้อม
ถังอันนี้นี่ 3,540 บาท
รวมหมด 3,540 บาทเนาะ
จ้ะ
3,540 บาท ของแม่ต๋อง ที่จะโอนมา10,000แล้วก็อันเก่า แม่ต๋องไป 7,000 เนาะ
จ้ะ
7,000 ก็เหลืออยู่ประมาณ 2,000 ใช่ไหม ของแม่
2,300
2,300 นี่ 2,300 ก็ อาตมาก็เลย 2,000 นี่มาซื้อนี่มาซื้อไอ้ ถังน้ำไว้ให้กับพระสงฆ์ได้สงน้ำแล้วก็ญาติโยมได้มาช่วงจำศีลแล้วก็งานกฐินแล้วก็หลายๆอย่างแหละญาติโยมก็เวลามีงานก็จะมาใช้ถังใหญ่นะแล้วทีนี้อาตมาก็เลยตั้งใจนะแม่ต๋องอันนี้เป็นพิเศษ เป็นถังเป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติ ที่เขารับประกัน5 ปี นี่นะ รับประกัน5 ปีนะยาย รับประกัน5 ปีถ้ามีปัญหาปั๊บ ไปเปลี่ยนไปอะไรได้หมดเลย5 ปี5 ปีนี่ 2,000 กว่าบาทนี่คุ้มโยมยายนี่คิดว่าใช้ได้อีกหลายปีเลยเป็นอัตโนมัติทีนี้โยมแม่ต๋องอาตมาเองก็ โอ้เกรงใจโยมแม่ต๋องจริงๆนะเกรงใจแต่ว่าอาตมานี่จะร่วมตรงนี้ร่วมเป็นปัจจัยเป็นประมาณ 2,750 เนาะ 2,750 อาตมาร่วม เป็นอันนี้ ด้วย เพื่อจะได้บุญเกี่ยวกับน้ำด้วยอันนี้เป็น800 บาทเด้อนี่แบ่ง500อันนี้อีก300โยมแม่ต๋องก็เป็น800 บาท ให้มันเหลือจำนวนเต็ม ก็คือ 2,000 บาทนะก็ขอทำบุญปั๊มน้ำด้วยอ้าวสาธุสาธุให้โยมแม่ยายโยมยายตุได้ถือเป็นอันนี้ก่อนอ้าวถือก่อนอ่ะอย่างงั้นก็อยากให้โยมล้อมไปดูซิว่าอย่างมหาพูดจริงไหมถังที่ว่า ถังต่ำๆประมาณเนี้ยประมาณโยมล้อมไปเอามาห้อง ที่สุดท้ายหรือห้องไหนก็ตาม ถังเล็กๆต้องก้มโยมต๋องต้องก้มเงยก้มเงยที่นี่บางโยมก็เป็นความดันอะไรต่างๆนี่ก็โอ้หลายอย่างเลยก็ อาตมาก็เลยคิดว่า หลวงพ่อก็เลยบอกว่าโอ้มหาทำไงอยากได้ถังน้ำพอได้เปิดน้ำเต็มถังแล้วได้อาบน้ำทั้งวันแล้วก็ได้ปั๊มน้ำอย่างดีเลยตอนนี้วัดเรานี่ถือว่า กระเทิบขึ้นมาเรื่อยๆเนาะยายเนาะกระเทิบมาในแบบความเจริญรุ่งเรืองขึ้นนี่โยมแม่ใหญ่ตุโยมแม่ใหญ่ตุนี่ก็เป็นเจ้าภาพถวายดินเป็นเจ้าภาพทำบนไดเป็นเจ้าภาพกระเบื้องโอ้หลายอย่างเจ้าภาพทำประตูวัดนะโยมแม่ใหญ่ฤทธิ์นี่ก็ลุยมาทุกอย่างแม่ใหญ่ฤทธิ์นี่ก็จำได้ไหมว่าถวายต้นไม้จักต้นตอนสร้างวัด จำไม่ได้ทำไมมหาจำได้แต่ปี56อ่ะ แม่ใหญ่ฤทธิ์ถวาย14ต้นนะ นี่มหายังจำได้ แม่ใหญ่ถวาย14ต้นแล้วถวายชุดหลังอีกนะชุดถวายชุดหลังอีกที่ถวายเบื้องต้น14ต้นนะแม่ใหญ่ฤทธิ์แล้วก็ถวายปัจจัยแล้วก็หลังคาอะไรต่างๆนี่ก็มีแต่ลูกหลานของ โยมแม่ใหญ่แล้วก็มาลุยงานกับเราตั้งแต่ต้นนะโยมแม่ใหญ่ฤทธิ์โยมช่วยเดี๋ยว นี่ อันนี้ถังเล็กเนาะนี่ถังนี่โยมต๋องนี่ ถังที่ทางวัดใช่ นี่ ประมาณนี้ ดูว่าโยมต๋องอันนี้ถังใหญ่ ก็เลยคิดว่าอยากได้ถังใหญ่อันนี้ถังเล็กเนาะอย่างงั้นเราจะเปลี่ยนเป็น ถังตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ นี่ที่ได้เตรียมไว้อ่ะโอเคโยมล้อมเอาวางไว้ทั้งนุ่งก่อนก็ได้ ถังมันเล็กมันน้อยโยมก็ก้มเงยก้มเงยเอาอย่างงั้นก็ ที่ไปซื้อมาวันนี้ก็เกี่ยวกับห้องน้ำให้โยมต้องได้ทำบุญเกี่ยวกับห้องน้ำหรือว่าคุณโยมแม่นงรักสายยศโอ้จำชื่อนี่ ไม่มีลืมเลยเมื่อคืนนี่ท่องจำทั้งคืนเลยโยมล้อมคือมันมีหลายโยมนะโยมยายที่เป็นเจ้าภาพบางโยมก็เป็นเจ้าภาพวัดนู่นบางโยมก็เป็นเจ้าภาพวัดนี่อาตมาต้องจำชื่อโยมนะทางเพชรบูรณ์บ้างทางบุรีรัมย์บ้างนะทางอุบลบ้างนะแต่ว่าโยมแม่ต๋องนี่จำชื่อเล่นท่านนะจำง่ายเพราะว่าตระกูลต่อเต่านะอย่างงั้น ก็จะได้ให้โยมยายได้ให้พรนะโยมยายเป็นคนเฒ่าคนแก่ที่ทำบุญมาอาตมานี่ให้พรแม่ต๋องมาตลอดแล้วนะให้วันนี้ให้พรให้พรกันได้หลายคนพรจะได้เยอะๆให้แม่ต๋อง จะได้พรเยอะๆอ้าวตอนนี้ให้โยม ย่าตุได้ให้พรได้ให้พรให้พรแม่ต๋องแม่ต๋องแม่ต๋องย่าตุพูดนะพูดตามจิตตามใจเลยยายตามสบายเลยพูด
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ยายพูดเอาใกล้ๆหน่อยยายใกล้ๆ
ขอให้คุณ
แม่ต๋อง
แม่ต๋องจงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้ได้ความสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอถ้าเกิดชาติหน้าชาติไหน ก็ขอให้แม่ต๋องจงไปอยู่ชั้นสูงเถิด
ยายพูดดินี่โยมแม่ต๋องถวายอะไรบ้างนี่ได้ถวายน้ำ ติ๊กน้ำถังน้ำอย่างมีค่าเลยยาย ถวายถังน้ำ
สิ่งของที่คุณ แม่ต๋องได้มานี่มากมายเงินบริสุทธิ์ทั้งนั้น
เงินบริสุทธิ์เลย โยมยายเราภูมิใจเนาะยายเนาะ
จ้ะ ภูมิใจที่เจ้าภาพทุกท่าน มา ช่วยทางวัด ทางบ้านห้วยยาง ภูมิใจจน กลั้นน้ำตาไม่ได้แล้วจ้ะ
เมื่อวานเป็นยังไงโยมยายเมื่อวานนี่ญาติโยมมากันเมื่อวานโยมยายเอาลองวายฟังดูภาพเมื่อวานนี่
ญาติโยมพวกชาวบ้านก็มาหลายพวกที่
ภูมิใจไหมยาย
จ้ะ
เห็นภาพเราสวยเนาะยายเนาะ
เห็นภาพ พวกเด็กหนุ่มเด็กสาวหรือว่าพวกอบต.
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่อบต.เข้ามาช่วยกันพวกแม่บ้านก็มาทำอาหาร
โอ้ชื่นใจเนาะยายเนาะ
ชื่นใจดีใจกั้นน้ำตาไม่ได้จ้ะ
แล้วพระมหาเป็นไงไม่พูดถึงพระมหาบ้างเดี๋ยวจะได้เอาตลกบ้างตลกบ้างร้องไห้มากแล้วพระมหาเป็นยังไงพระมหา ฉันเพลไหม
พระมหาก็ไม่ได้ฉันเพลมัวแต่คุมงาน
<laughs>
ที่นี่ถ้าไม่มีมหา
ว่าไปเลยยายเอา
ก็
เป็นยังไง
คงไม่ได้ก้าวมาถึงนี่ละจ้า
โอ้ยยาย
มหาท่านสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มหาไม้หาหญ้าหา ที่จะมุงหลังคาตอนที่แรกก็เป็นหลังคาหญ้าแฝกก็ช่วยกันชาวบ้านก็ช่วยกันความคิดของมหาทั้งนั้น
อย่าแฝก
พวกเราก็ภูมิใจภูมิใจทั้งมหาภูมิใจทั้งเจ้าภาพที่มาช่วย ยายก็ตอนนั้นก็อายุจะ60กว่าๆแล้วพวก พี่น้องชาวบ้านพวกอายุ60ถึง70นี่ก็มาช่วยกันมาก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 เลย จนที่ก ศาลานี่
ศาลาหลังใหญ่
ได้สำเร็จมาเกือบ 100% ท่านมหาก็เลยย้ายไปอยู่อื่นก็เลยหยุดด้วยก่อนก็เลยท่านก็เลยมา สร้างเมรุ
จะบอกให้โยมคุย ก่อนก็ได้ โยมยายตอนนี้ บอกแม่ตองเลยว่า
จ้ะ
ถ้าลูกหลานไม่ไปทำงานต่างจังหวัดนี่คนนี่อย่างมากมายกว่านี้เนาะ
จ้า
ลูกหลาน
ลูกหลานก็ไป
ทำงานต่างจังหวัด
ทำงานต่างจังหวัดบ้าง แล้วก็ ตอนนี้กำลังติดธุระอะไรกันบ้างก็เลยไม่ได้มามากเหมือนที่ตอนเขาเอาสร้างวัดใหม่ๆโอ
มาหมดเล้ยหมดบ้าน
ยมาหมดบ้าน ติด
เอาให้แม่ตองมีเงินมีทองเยอะๆได้โยมยาย
จ้ะ
ศักดิ์สิทธิ์โยมยายคำพูดโยมยายศักดิ์สิทธิ์มาก
สาธุ
ให้แม่ตองร่ำรวย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุณพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์ขอให้ ดลบันดาลให้คุณ
แม่ตอง
แม่ต๋อง จงอยู่เย็นเป็นสุขและขอให้เจริญรุ่งเรืองในชาติหน้าหรือชาตินี้ต่อไปก็ให้ได้ถึงสิ่งที่สุดๆของที่ปรารถนาคือพระนิพพานเถิดค่ะ
โอ้สาธุอ้าวโยมยาริศโยมยาริศนี่ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คน
ว่าไม่เป็น
เอาจักหน่อยโยมยาเอาจักหน่อยให้พรจักหน่อยให้พรให้พรนี่โยมยาริศนี่ก็เป็นแต่ก่อนเป็นมัคคทายกผู้หญิงโยมยายก
ตอนนี้ก็เป็น มัคคทายกอยู่
เป็นมัคคทายกก็เก่งโยมยาริศนี่ก็เป็นพลังสำคัญ
จ้ะ
ยาริศอ้าวอวยพรให้แม่สักหน่อยแม่ต๋อง อย่า
ว่าไม่เป็น
ไม่ต้องอายดอกย่าแม่ตองแม่ตองแกดูอยู่ไม่ต้องอายดอกเดี๋ยวแม่ตองแกดูอยู่อ้าวย่าก็ขออนุโมทนาเอาตามที่เห็นนี่แหละที่เจ้าภาพได้ซื้อมานี่ไม่เคยมีถังน้ำงามๆอย่างนี้เลยอะไรก็ว่าดูเอาโยมยาลิศลองพูดดูเอาตั้งแต่สร้างวัดมาเนี่ยเอา
ไม่ จ้ะ ก็ไม่เคยมีอะไรที่
สะดวก
สะดวกสบายเท่าคุณแม่ต๋องนำมาให้ทางวัด ทำมาโมทนาก็ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ต๋องนำมาโมทนาวัดของวัดห้วยยางนี่เด้อ ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพนี้จงช่วยคุ้มครองปกปักรักษา แม่ต๋องและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ให้มีอายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อขอให้สาธุ
นี่อาตมารอฟังคำว่าอายุมั่นขวัญยืนนี่แหละอยากให้แม่ต๋องขวัญยืนเอาโยมร่วมเป็นประธานอสมเอาอวยพรอวยพรหลายๆเลยจะได้พรแม่ต๋องหลายๆใครยืนอยู่นี่ให้อวยพรให้หมดนี่แหละ เอาอวยพรเลยเอาคนละอวยพรคิดไว้เลยเด้อโยมน่วมโยมน้อง
สาธุ ขอ
ไม่เป็นก็ต้องพูดแหละ
ให้คุณแม่ต๋องคิดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนา สิ่งใดพรใดเลิศพรใดประเสริฐ ปรารถนาสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมหวังทุกประการนะจ๊ะ
สาธุอ้าวโยมพี่โยมพี่เอาตัวหน่อยเอาจักหน่อยเอาตัวหน่อยเป็นตัวแทนตัวแทนเอาให้แม่ต้องภูมิใจเอา
สาธุ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ ขออวยพรให้แม่ต๋อง จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นี่ตรงนี้สำคัญเลยเอ้า
มีเงินมีทองรวยๆสมปรารถนาจะได้มาช่วยวัดห้วยยางอีกเด้อสาธุ
สาธุโยมร่วมโยมร่วมเอาตัวหน่อยตัวหน่อยตัวหน่อย ฮะ ไม่ได้ไม่ได้แม่ต๋องไม่ยอมแม่ต๋องแกไม่ยอมแกเป็นคนบอกว่าอย่างอื่นยอมได้ว่าอันนี้แม่ต๋องไม่ยอม เอาจักหน่อยแม่โยมน่วมไม่ต้องอายแกคนขี้อายตรงนี้แหละ
สาธุขอให้แม่ตองร่ำร่ำรวยๆเด้อสาธุ
สาธุ อ้าวอย่างงั้นก็ขออนุโมทนากับ โยมแม่ต๋องเด้อแม่เท่ากับว่าเรื่องน้ำนี่เป็นแม่ต๋องเป็นเจ้าภาพหมดทุกอย่างเลยเนาะโยมยายเนาะเจ้าภาพปั๊มน้ำพระบางทีก็มีหลายวัดนะบางทีไฟช็อตดูดแล้วก็มรณภาพตอนนี้วัดเราก็ยามหน้าฝนหน้าอะไรก็ท่านไปเสียบไปอะไรก็บางทีถึงเวลาโยมมาก็ต้องไปเสียบปลั๊กบางทีก็ต้องถอดปลั๊กเวลาน้ำเต็มตอนนี้ไม่ต้องแล้วอัตโนมัติเลยถึงเวลาปั๊บโยมยายเข้าห้องน้ำปั๊บน้ำไหลเลยยายนะเดี๋ยวก็จะมี โยมช่างของเราเขาเข้ามาแล้วก็จะมาทำตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จนะโยมแม่ต๋อง ยิ้มแล้วมีความสุขตื้นตันใจภูมิใจเด้อโยมแม่ต๋องเด้อบุญที่โยมแม่ต๋องทำอยู่ตรงนี้นี่โยมไม่ไปไหนหรอกโยมนี่บุญได้เกิดขึ้นกุศล นี่โยมที่ได้สร้างได้ทำที่วัดห้วยยางตรงนี้ถือว่าไม่มีอะไรบังเอิญดอกโยมแม่ต๋องได้สร้างได้ทำถือว่าเขาคงจะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างดลใจว่าแม่ต๋องเอ้ย คือมีความคิดอยู่ในจิตในใจเนี่ยนะว่าไปช่วยวัดห้วยยางเขาเด้อวัดห้วยยางนี่บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางทีเขาดลจิตดลใจได้นะยายคนอยู่ไกลถึงต่างประเทศนะนี่ทำไมเขาถึงมาทำได้ยายเพราะว่าเขามองเห็นว่าพวกเรานี่ใช้จ่ายนี่คือว่าเราใช้จ่ายนี่คือหนึ่งละเอียดสองคือใช้จ่ายมีความโปร่งใส ความโปร่งใสแล้วความบริสุทธิ์ใจนะทางวัดของเราเรื่องเงินเรื่องทองนี่โยมการบัญชีละเอียดแล้วก็มีความโปร่งใสอย่างนั้นศาลาหลังนี้ไม่เสร็จดอกแม่ต๋องไปดูแบบ ที่ในเมือง11ล้านโยมใหญ่ฤทธิ์11ล้านนะหลังนี่ เองจะสู้กันดีไหมเนาะบ้านเรามีไม่พอแต่ก่อนก็ประมาณ60หลังคาเรือนเนาะก็โอ้จะทำยังไงแต่ว่ามีแต่ใจอย่างเดียวแต่พอเรามาทำจริงๆตก4,500,000กว่าบาทโยมนั่นแสดงว่าช่างนี่ครึ่งของครึ่งเลยนะ ที่ว่าในเมืองนะอะไรก็จ้างอะไรก็จ้างเทเสาเทอะไรก็จ้างของเรานี่ที่4,500,000เพราะเราไม่ได้จ้างไม้นี่มีแต่ของโยมที่นั่งกันอยู่นี่แหละโยมใหญ่ฤทธิ์เนี่ยเบื้องต้น14ต้นเลยที่ถวายไม้โยมญาตุญาติโยมเยอะไม้นี่ขนมา วันหนึ่งไม่รู้กี่เที่ยวแล้วเราก็นำไปแปรรูปนะทำเป็นไม้แบบโอ้มีแต่ญาติโยมช่วยกันอย่างดีหวังว่าแม่ต๋องก็คงจะได้ดูคลิปวิดีโอที่อาตมาภาพได้ส่งไปเนาะอย่างงั้นนี่วันนี้ภูมิใจนะโยมยายภูมิใจที่ได้ปั๊มน้ำอัตโนมัติน้ำจะได้ไหลแรงสมใจอยากเนาะโยมใหญ่ฤทธิ์เนาะโอ้แต่ก่อนจำวัดจำศีลนี่รอต่อแถวกันน้ำก็ไม่ไหลเนาะยายเนาะเห็นแล้วก็เป็นตาหนาเวทนาหนาสงสารเอา
เปิดห้องนึงแล้วห้องต่อไปไม่ไหล
ใช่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 ห้องหนึ่งเปิดได้อีกห้องหนึ่งจะไม่ไหลเลยแม่ต๋องตอนนี้นี่น้ำจะไหลโจกเลยไหลมากกว่าเก่านะเพราะว่าพระก็ไม่ต้องไปเสียบไฟนะเมื่อวานนี้ท่านต้องไปเสียบไฟแต่ก่อนนี่เสียบไฟมาตลอดทุกปีเสียบไฟเสียบออกเสียบเข้าเสียบออกตอนนี้ไม่ต้องเสียบแล้วตอนนี้ก็อัตโนมัติเลยเนาะอ่ะอย่างงั้นก็ขออนุโมทนาสาธุโยมแม่ใหญ่ต๋องให้มีความสุขความเจริญพรที่โยมให้ไปก็ถือว่า นะ ได้ให้พรญาติโยมไปแล้ว อาตมาให้มาหลายครั้งแล้วแหละ ก็เดี๋ยวจะได้บันทึกภาพในการต่อเครื่อง แล้วก็ถังน้ำไปตั้งในแต่ละห้องอีกนี่ ต่อไปเดี๋ยวจะได้ให้แม่ใหญ่ต๋อง โยมต๋องนะ ได้อานิสงส์ได้เห็นตรงนี้ บุญก็จะได้เกิดขึ้นในจิตในใจ ได้เห็นกับตาของเรา ก็ขออนุโมทนาสาธุ